อ่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะฮะโอเคเราก็มาต่อกันใน Minecraft เลยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวในวันนี้นะทุกคนนะผมจะสร้างบ้านแล้วเว้ยทุกคนโอเคก็บ้านที่ผมจะสร้างเนี่ยผมก็ได้คิดไว้แล้วแหละว่าผมจะทำยังไงนะในเมื่อสถานการณ์ โลก Minecraft ของเราเนี่ยมันไม่ปกติใช่ไหมทุกคนเราเนี่ยก็ต้องสร้างบ้านที่มันแบบว่าค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ save ตัวเราแล้วก็ save บ้านเราด้วยนะทุกคนนะ คือเท่าที่ผมคิดไว้นะทุกคนนะผมเนี่ยจะสร้างแบบว่า ตรงกลางเนี่ยจะเป็นบ้านเราและรอบๆเนี่ยผมจะขุดเป็นหลุมลึกลงไปประมาณสี่บล็อกเออ อ้อมไว้เลยทุกคนแล้วก็จะวางด้วยลาวาฮะนั่นแหละประมาณนั้นเพราะว่า คือเราต้องปกป้องตัวเองนะทุกคนนะเพราะว่าบางทีเราก็ไม่อยากจะนอนเร็วใช่ไหมล่ะในตอนกลางคืนอ่าเราก็อยากแบบอยู่เล่นตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่ได้ทุกคนเราต้องทำทุกคนโอเคก่อนที่เราจะทำเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยดีกว่านะทุกคนนะก็เดี๋ยวในคลิปนี้นี่น่าจะยาวเติบเลยทุกคนแต่จริงๆผมก็จะตัดให้มันน้อยลงนั่นแหละทุกคนผมพยายามจะ ให้มันไม่น่าเบื่อนะทุกคนนะหาพื้นที่ก่อนนะทุกคนนะโอเคก็พื้นที่ผมคิดผมจะเอาอยู่บริเวณแถวๆนี้แหละทุกคนเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับบอสนะที่เราจะไปสู้นะทุกคนนี่แหละผมจะเอาอยู่แถวๆนี้แหละว่า จะอยู่ประมาณนี้ต้องวัดดูก่อนนะว่าเราจะเอากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่นะทุกคนผมคิดว่าเอากว้างสักยี่สิบไหมยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณสามสิบบล็อกเลยดีกว่านะทุกคนนะเออเพราะเราให้บริเวณตรงกลางบ้านเราเนี่ยมีพื้นที่ในการทำนู่นทำนี่เยอะหน่อยนะทุกคนนะโอเคประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นลงไปเนี่ยนะผมจะขุดลงไปประมาณสี่บล็อกใช่ไหมอันนี้บล็อกที่หนึ่งใช่ไหมสอง สาม สี่นี่ความลึกก็จะประมาณนี้เลยนะเมื่อแล้วผมจะเอาเป็นสามสิบคูณสามสิบห้านะตรงนี้เนี่ยยาวไปสามสิบแล้วก็กว้างสามสิบห้านะทุกคนโอ้เดี๋ยวตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนี่มันวิ่งมาละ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 โอ้โหอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 เออโอ้โหแรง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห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 เหมือนเหมือนเหมือนเจสันเลยว่ะทุกคนเหมือนมันเหมือนเจสันเลยว่ะ แล้วมันตีแรงด้วยนะประเด็นนะ ถ้าตัวอะไรบ้างวะเนี่ยเกือบไม่รอดอะทุกคน โอ้นี่แหละผมถึงได้บอกว่ามันเกิดในน้ำด้วยเหรอทุกคนโอ้โหดูดิเออโอ้โห ตายอ่ะอ้าวแล้วกูจะนอนไงทีนี้ของกูก็อยู่โน่นชิบหายแล้วอะไรกันวะเนี่ยโอ้โหแล้วของผมเกลื่อนเลยทุกคน นี่แหละสาเหตุที่ผมบอกว่าผมจะได้ทำการสร้างบ้านแบบนั้นนะทุกคนนะเพราะว่ามันไม่ปลอดภัยต่อเรามากๆเลยนะทุกคนนะเราสามารถตายได้ทุกเมื่อเลยนะอย่างเช่นแบบนี้คือมันจะมามันก็มากันเลยนะแล้วมากันไม่ใช่มานี่น้อยด้วยนะโอ้โหดูดิกูจะเอาไหนก่อนเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเนี่ย อ่ะอ่ะโอเค โอเคดีนะเรายังมีเรายังพอมีปืนทุกคนยังพอที่จะ สู้ตอบโต้มันได้แต่ว่า ไปเรื่อยๆนี่ไม่น่ารอดว่ะทุกคนเราต้องขึ้นไปบ้านนะเราต้องพยายามไปบ้านให้มันได้นะเนี่ย โอ้โหแต่ว่าเลือดเรามันไม่น่าไหวว่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปเลยวิ่งเลยทุกคนวิ่งเลยโอ้โหดูดิมีผีตรงนี้อีกโอ้โหเยอะมากมันตัวอะไรเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหดูนะมาแล้วมันถือปืนมาแล้วมันถืออะไรวะนั่น ดูดิดูดิไปวิ่งก่อนทุกคน เราพยายามไปอยู่ที่สูงก่อนนะเราพยายามต้องเคลียร์นะทุกคนไม่งั้นเราต้องรอให้มันตอนเช้านะไม่งั้นเราโอ้โหดูดิมันบินมาแล้วหนนมันบินมาแล้วทุกคนโอ้โหเยอะมากอะไรกันวะเนี่ยโอ้พระเจ้าเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ออกก่อนนะเดี๋ยวมันพากันปีนขึ้นมานะทุกคนเดี๋ยวผมต้องขุดตรงนี้ออกก่อน โอเค แล้วก็ เราต้องปิดไว้ทุกทางเลยนะไม่งั้นมันจะมีตัว นี่ไงหมาก็มาฮะโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย อะไรกันวะมึงเข้ามาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยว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 เออมันมันปล่อยมันปล่อยไอ้นี่มาได้นี่หว่าทุกคนดูดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โห กูจะรอดโอ้โห เหมือนมันจะปล่อยไอ้ skeleton มาด้วยอ่ะทุกคนโอ้โหชิบหายละชิบหายแล้วกูโอ้โหจะรอดไหมล่ะเนี่ยแบบนี้แล้วปืนกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหแล้วปืนปืนหายเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โหเฮ้ยกูโดน กูโดนอัดก๊อปปี้ชิบหายเดี๋ยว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 โดนอัดก๊อปปี้นี่ไงปืน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย โอ้ข้างล่างก็มีเต็มเลยที่นี้โอ้โหชิบหายแล้วกู เอากูละมันเล่นกูแล้ววะ นี่แหละผมถึงได้บอกว่าผมไม่อยากอยู่เออโอ้เฮ้ยแล้วปืนกูไปไหนวะเนี่ยนี่ไงปืนปืนอยู่นี่ปืนอยู่นี่ โอ้ เออโอ้ กูท้อแท้ดิแล้วกูเออโอ้ของอยู่ข้างล่างหมดเลยเราต้องล่อมันออกมาก่อนวะทุกคนไม่งั้นเราจะไม่ได้ของนะโอ้โหดูดิ เฮ้ย ปาติโทมันเยอะเกินอะไรกันวะเนี่ย โอ้โห แห่กันมาเต็มเลยดูดิ เดี๋ยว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 เยอะเกินฮะเยอะเกินเราต้อง วิ่งไปก่อนโอเค เราต้องล่อมันออกมาก่อนนะเราถึงจะได้อาวุธของเรานะ โอ้โหเชี่ยอะไรวะเนี่ยเยอะมากทุกคน เยอะมากดูดิโอ้ มีผีนี่ด้วย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god อะไรกันวะเนี่ย มันไม่ได้การแล้วทุกคนมันไม่ได้การแล้ว โอ้โห เยอะเกินทุกคนเยอะเกินโอ้โหไม่โอ้โห skeleton skeleton ปาติโทเทนะมันทำไมมันเยอะเกินจังวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไปเอาของแล้วก่อนทุกคนไปเอาของแล้วก่อน โอ้โหเยอะเกิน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  เยอะเกินทุกคนเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่งโอ้โห อะไรกันวะเนี่ย เยอะแบบเยอะเป็นบ้าเลยทุกคน โอ้มาอีกแล้วตัวนี้ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ขุดไว้ก่อนโอเค มันมาอีกแล้วทุกคน โอ้โหตัวนี้มาอีกแล้ว เดี๋ยวเรายิงไปก่อนนะยิงไปก่อนยิงไปก่อน มามา โอ้โหตัวอะไรกันบ้างวะโอ้โห เยอะเกิน เอ้ยกระสุนหมดอ้าย แล้วข้างล่างก็เต็มเลยโอ้เยอะเกินเยอะเกิน ใกล้เช้าแล้วทุกคนโอ้โหเต็มบ้านเลย อะไรกันวะเนี่ยชิบหายแล้ว เอ้ยกูจะทำอะไรได้ไหมเนี่ยเกือบได้แล้วทุกคนผมพยายามตีแล้วนะพยายามขุดออกให้มันเป็นทางที่เราให้เราให้เราออกเอ้ยได้แล้วได้แล้วโอเค ได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วไปหลักกูไปก่อนกูออกมาก่อนเลยเน้นกูออกมาก่อนเลยโอเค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 เฮ้ยเฮ้ยออกมาก่อนออกมาก่อนโอ้โหเต็มเลยทุกคน โอ้พระเจ้าตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยเยอะมากเดี๋ยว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 ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อน โอ้โห พระเจ้าเอ้ยเยอะเกินพระเจ้าเอ้ยเยอะเกินพระเจ้าเอ้ย ผมว่าผมได้ปืนสักกระบอกหนึ่งก็ยังดีนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยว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  ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนหายไหมเนี่ย ปืนผมปืนผมอยู่ไหนวะเนี่ย ปืนน่าจะหายนะผมคิดว่าเนี่ย โอเคเจอปืนแล้วทุกคนเจอปืนแล้วเจอปืนแล้วโอเคโอ้แต่ไม่รู้ว่ากระสุนมีหรือเปล่านะนี่ไงพวกมันหายแล้วทุกคนที่มามากันเยอะๆมันไปละนี่ไงปืนแต่ว่า กระสุนเราเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูตายเดี๋ยวกูตายเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นเออนี่ไงกระสุนโอเคได้กระสุนละ กระสุนโอ้โหเหลือสี่สิบนัด ไอชิบหายกระสุนกูไปหมดเลยเย็ดโคกเอาไงดีนี่มึงมาอะไร มึงมาทำไม มาทำไมไอ้หนุ่ม โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนโอ้โหตรงนี้เต็มเลยอะไรวะเนี่ย มึงมาหลบอะไรกันอยู่แถวนี้มาหลบอะไรมาหลบอะไรมาหลบมาหลบกันทำไม ฮะ โอ้โห เป็นไงฮะทุกคนนี่แหละคือสาเหตุที่ผม อยากจะ พยายามแล้วเหมือนเราจะได้หอกที่มันเป็น ด้ามยาวๆของตัวนั้นอยู่นะว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ย ผมไปทำตกอยู่ไหนหรือว่ามันน่ามันน่าจะ drop หายนะผมว่า มันน่าจะดีอยู่นะตัวนั้นที่ผมฆ่ามันได้แล้วมัน drop เป็นเอ่อหอกยาวๆมันอะ เออน่าจะดีอยู่นะแต่ว่า ไปไหนแล้วก็ไม่รู้โอเคช่างมันนะ โจรมาฮะ อะไรเนี่ย กูกูพ้นจากที่หนึ่งกูก็มันต้องมาเจออีกที่หนึ่งเหรอวะเนี่ย ชีวิตกูอะไรกันวะเนี่ย โอเคเออไป เดี๋ยวแม่งก็จะมาจองล้างจองผลาญกูนะทีนี้ เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเลยการเล่น Minecraft ตัวนี้ทุกคน มันไม่มีอะไรง่ายเลยฮะ มันมันจะง่ายก็ต่อเมื่อถ้าถ้ามันเป็นกลางคืนแล้วให้เรารีบนอนเลยทุกคนนี่แหละคือสิ่งสำคัญทุกคนเราต้องรีบนอนนะ ผมว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเราทำรั้วไว้ดีกว่าทุกคนเออ ทำรั้วรอบรอบบ้านเราไว้เลยมันจะเข้ามาได้นะนี่ผมจะทำรั้วตรงนี้นะ โอเคประมาณนี้ใกล้จะมืดอีกแล้วอะไรกันวะเนี่ย โอ้ my god กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยท้อแท้ว่ะทุกคน อะไรมันจะยากเบอร์นี้วะเนี่ยอ่ะประมาณนี้แหละมันคงจะเข้ามาไม่ได้เนอะ ถ้าเข้ามาได้อีกโอ้โหกูไม่รู้กูจะทำยังไงละกูน่าจะต้องฆ่าตัวตายแล้วทุกคน <laughs> เออถ้ามันยังเข้ามาได้นะอ่ะประมาณนี้ โอเค โอ้ย คงเข้ามาไม่ได้แล้วเนาะ เข้ามาได้อีกนี่กูจะจะว่ายังไงละ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงเราต้องไปปิดตรงนี้ด้วยนี่ตรงนี้เพราะว่ามันมีตัวที่มัน น่าจะลอยได้นะนอกจากตัวที่มันลอยได้แหละที่มันจะเข้ามาได้นะโอเคประมาณนี้ อ่ะแล้วกูวางทำไมแล้วตัวนี้นี่อ่ะเปิดออกด้วยตรงนี้ โอเคเปิดระบายอากาศฮะ เออบ้านกูพังหมดละตอนเนี้ย ไม่เหลือเป็นอันดีแล้วอ่ะอ่ะประมาณนี้เอาไว้สองฮะเอาไว้สองโอเคประมาณนี้ไหน นอนได้นอนเลยนะตอนนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ผมขอดูก่อนแล้วกันว่ามันจะมาอีกไหมทุกคนถ้ามาอีกนี่โอ้โหกูชิบหายวายวอดเลยนะ นี่ โอเค แล้วคือกระสุนเรายังคราฟไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่มีแร่นั่นเลยผมว่าบ้านน่าจะยังไม่ได้สร้างว่ะทุกคนโอ้โหชิบหายละ คือ ผมต้องเอาตัวรอดก่อนตอนเนี้ยผมต้องหาวิธีเอาตัวรอดก่อน <laughs> บ้านจะสร้างได้ตอนไหนเนาะ นี่ผมว่าผมปิดไว้แบบนี้เลยดีกว่านะทุกคนมันน่าจะปลอดภัยกว่า โอเค ประมาณนี้ <laughs> โอ้โห มันต้องทำถึงขั้นนี้เลยเหรอวะเออว่าแต่ทำไมคืนนี้ไม่มีวะ หรือว่ามันอาจจะเป็นคืนที่พวกนี้มันออกล่าก็ได้นะ อาจจะเป็นไปได้ป่ะทุกคนเออไม่แน่อาจจะเป็นคืนที่พวกมันออกล่าก็ได้หวยหัวลำโพง ผมว่าผมรีบนอนดีกว่าฮะโอเค เมื่อเรารอบรั้วเสร็จเราก็ไปทำบ้านเราต่อดีกว่านะทุกคนนะหลังจากที่อะไรก็ไม่รู้มาบุกเรานี่เต็มเลยทุกคน โอเค ทุกคน ตอนนี้เราก็ขุดรอบๆเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะผมไม่รู้ว่ามันกว้างหรือว่า อันนี้พอดีหรือเปล่านะผมคิดว่าน่าจะมันน่าจะได้นะ น่าจะสร้างบ้านพร้อมทำฟาร์ม แล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างได้อยู่นะผมว่านี่ประมาณนี้นะขุดเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะทุกคนก็ตรงกลางแถวๆนี้ก็จะทำเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะทุกคนนะแล้วก็ต้องขุดลงเอ้ยเดี๋ยวอ๋อตรงนี้ผมยังไม่ได้ทำนี่หว่าโอเคทุกคน ตอนนี้เราเคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะมันใกล้จะมืดละผมคิดว่าคืนนี้มันไม่น่าจะมีหรือเปล่า แต่เราก็ต้องรีบนอนเหมือนเดิมทุกคนเราจะไม่ไม่รอนะทุกคนนะรอนี้เดี๋ยวกูตายอีก <laughs> เออเดี๋ยวเราไปนอนกันทุกคน แล้วก็กระสุนเราเหมือนจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมทิ้งก่อนละกันทุกคนผมรู้สึกว่ามันรกแบบรกมากๆเลยทุกคน ผมมีตัวนี้ไม่พอ แต่ว่าตัวนี้เหลือๆเลยทุกคนดูนะ นี่เลยทุกคนเยอะมาก แต่ว่าไอตัวที่มันเป็นนั้นมันไม่มีสักอันเลยทุกคนมันจักไปไหนก็ไม่รู้เหมือนถ้าจำไม่ผิดผมได้วางกล่องข้างนอกด้วยใช่ไหมนี่ไง แต่ไม่มีอะไรกูวางทำไมวะโอเค ปิดไว้ฮะ นอนโอเค ก่อนที่พวกมันจะมาตุยตูดเรานะทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขุดเป็นร่องไว้แล้ว ทางหนึ่งนะทุกคนนะเหลืออีกสามทางเลยทุกคนโอ้ my god อะไรวะเนี่ย กว่าจะเสร็จแล้วก็อันนี้เราเหลืออยู่อันหนึงใช่ไหมเดี๋ยวผมทำทางขึ้นไปก่อน เราจะต้องมาคราฟอีกนะทุกคน นี่ปั๊บปั๊บโอเค เหลือหนึ่งสองสามฝั่งนู้นยาวๆทุกคน ส่วนทางข้ามเนี่ยผมก็จะทำเป็นสะพานนะ เออสะพานเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะใส่เป็นลาวานะทุกคนนะ ผมบอกไว้เลยว่า การทำในครั้งนี้น่าจะปลอดภัยทุกคืนทุกคนเวลาตัวอะไรมา มันก็จะเดินตกลงมานี่ไง เออประมาณเนี้ยนี่แหละแผนของผมมาข้างในนี้ก็จะทำเป็นบ้านนะทำอะไรได้อีกผมก็จะทำตรงนี้แหละ ส่วนถ้าทำในนี้ไม่พอ ผมก็จะไปทำข้างนอก เออ มันก็ยังจะปลอดภัยต่อตัวเรากว่านะทุกคนนะดีกว่าเราไม่ไม่มีอะไรป้องกันเหมือนตัวเนี้ย <laughs> เออตายเป็นสิบกว่ารอบอะทุกคนไอชิบหาย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการเคลียร์ดินหมดแล้วนะทุกคนนะโอเคเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรเลยนะทุกคนนะทั้งสี่ด้านเลยนะ อืมนี่ หลังจากนี้เราก็จะทำการสร้างบ้านนะทุกคนนะ โอ้ เหมือนจะเป็นคืนโหดทุกคนวันนี้ ผมว่าตอนคืนเราน่าจะไม่รอดแน่นอน ถ้าเราไม่นอนเร็วนะ มันขึ้นมาแล้วทุกคนว่าอะไรเนี่ย A night of fight will happen today นะทุกคน โอเค ดีมากเราจะได้รู้ตอนเช้าไม่เป็นไรทุกคนตอนเช้าปกติดีฮะแต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเนี่ย มันไม่ปกติแน่นอนโอเค อย่างน้อยเราก็ได้รู้แล้วอ่าเดี๋ยวผมจะเอาบ้านหันหน้าไปฝั่งนู้นนะทุกคนนะนี่แล้วก็บ้านเราจะอยู่แถวๆนี้ถ้าตรงนี้ก็จะทำเป็นสะพานนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาประมาณสามบล็อกนี้นะทุกคนนะในการทำเป็นสะพานนะทุกคน โอเคสามบล็อกนี้เราจะทำเป็นสะพานให้มันข้ามไปได้นะทุกคนนะซึ่งสะพานเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้เป็นหินนะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเราวางลาวาเนี่ยมันถึงจะไม่สามารถเผาไม้เราได้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมทำ slab ก่อน ว่าตอนเช้านี้เราสามารถสร้างนั่นสร้างนี่ได้อยู่นะทุกคนนะ โอเคเอามาสักอย่างละสิบก็พอฮะโอเคประมาณนี้ แล้วก็วางไปเลยผมก็จะทำแบบ สะพานปกตินี่แหละทุกคนเออไม่ได้แบบ ทำใหญ่หรือว่าหรูหราอะไรขนาดนั้นนะฮะ เออ pickaxe นี่โอเคแล้วก็ขุดตรงนี้ออก อ่ะประมาณนี้โอ๊ยชิบหายตก โหโดดไม่พ้นคือ spacebar ผมเป็นอะไรก็ไม่รู้มันกดแล้วมันไม่ค่อยอยากจะติดสักเท่าไหร่นะน่าจะต้องซื้อใหม่มั้งมันอยากให้ผมซื้อใหม่ด้วยโอเคเอาเป็นสะพานง่ายๆแบบนี้เลยแหละนี่แบบนี้เลยฮะเราไม่ต้องทำอะไรยากมันไม่สวยแต่ก็ พอใช้ได้แหละมั้ง <laughs> เออพอใช้ได้เลยมั้งโอเคนี่แล้วผมก็จะวางตรงนี้นะตึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บ อ่ะประมาณนี้ก็จะได้ในลักษณะนี้อันนี้ก็จะเป็นสะพานบ้านเรานะทุกคน ข้ามไปแบบชิวๆเลย ไม่ต้องมีอะไรมาห่วงนะทุกคนนะอ่าประมาณนี้โอเค ก็จะได้ในลักษณะนี้นะ ตรงนี้ก็วางมาอีกปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะประมาณนี้แล้วผมก็จะทำเป็น รั้วนะทุกคนนะรั้วมันทำไงนะผมลืมเฮ้ เออเดี๋ยวนะรั้วอ๋อมันทำแบบนี้โอเคอ่าโอเคผมก็จะทำรั้วไว้ตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่มันก็จะได้ในลักษณะนี้ โอเคตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ผมวางให้มัน ดูสวยๆหน่อยแล้วกันเนาะ แล้วก็ไปอีกได้ไหมเดินไปอีกได้ไหม อ่ะตรงนี้ได้โอเคประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้อ่ะอ่าโอเค ประมาณนี้ทุกคนสะพานเราก็ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะฮะพอที่จะให้เราเนี่ยข้ามได้เฉยๆนะเดี๋ยวเราขุดตรงนี้ พังฮะเดี๋ยวผมจะใส่เป็นหินนะทุกคนใส่เป็นหินเอาไว้เป็นทางเดินนะฮะตึ๊บตึ๊บอ่าโอเคแล้วก็ตรงนี้อีกแล้วทำไมกูไม่คาบอันนี้วะคาบรั่วแล้วกูก็อ๋อฝนตกพอดีฮะ ว้าว ถ้าตอนคืนนี้ผมต้องรีบนอนเลยนะผมไม่ ไม่อยู่รอแล้วทุกคน <laughs> เพราะว่ามันน่าจะเป็นคืนโหดวันนี้เราเดี๋ยวเราได้ ตายอีกทุกคนเรายังไม่พร้อมนะทั้ง สภาพเกาะแล้วก็อาวุธนะทุกคนนะโอเคสะพานก็จะได้ในลักษณะนี้นะทุกคนจริงๆว่าจะทำเป็นประตูอยู่นะเพราะว่ากันแบบว่ามันเข้าทางนี้ทุกคนนั่นแหละว่าจะทำอยู่ แต่ถ้าเราวาง วางแบบนี้ดีไหม ตึ๊บตึ๊บแบบเนี้ยเออแล้วก็เดินเข้าไปอะไรเงี้ย ประเด็นผมต้องคราฟเพิ่ม ผมต้องทำให้มันแบบปลอดภัยที่สุดเลยนะทุกคนนะผมบอกไว้เลย จะทำให้มันปลอดภัยที่สุดตึ๊บตึ๊บโอเคแล้วก็จะวางประตูตรงนี้จะเป็นประตูไม้ธรรมดานี่แหละทุกคนเราไม่ต้องเอา ประตูหรูหราอะไรขนาดนั้นนะฮะ ไหนประตูไม้ประตูไม้อยู่ไหนเอ่ยนี่ไงประตูไม้โอเคประมาณนี้เห็นไหมมันก็จะพอดีเลย นะครับผม นี่แค่นี้เราก็ปลอดภัยละแล้วต่อไปเราก็ไปเอาไม้มานะทุกคนนะไม่ใช่ไม้ดิไปเอาไปเอา torch นะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปนั่งกินอาหารก่อน ไม่หิวอาหาร เออกึบแล้วก็ กึบโอเค ตึ๊บโอเค ไหนมี torch ไหมมี torch ไหมขอ torch หน่อย เอามาแค่นี้ก็พอแล้วก็ทำการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาไปติดไว้ทุกคนวางตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงหัวนี้ ตึ๊บ ตึ๊บอ่ะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มุมนี้ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้อ่าประมาณนี้ทุกคน เอ้ยมันมาแล้วทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วมันมาแล้ววายไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อปึ๊บโอเคหวังว่ามันน่าจะเข้าไม่ได้นะ ไหนเรามารอดูฮะมันจะเข้าได้ไหมผมคิดว่าน่าจะเข้าไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าเรา ทำดีไปแบบนี้ละเออเข้าไม่ได้ทุกคนโอเคปลอดภัย โอเคผมก็ได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะทุกคนนะ What มึงมาหน้าบ้านกูเลยเหรอผมเปลี่ยนเป็นหินนะทุกคนนะตรงนี้เออมันถึงจะเอาอยู่นะไม้มันสามารถพังได้ด้วยนะทุกคนโอเค โอ้โหพวกโจรมาหน้าบ้านเลย ยิงไปดิครับยิงไปดิ เปิดก่อนได้ปูดนะเปิดก่อนได้ปูด เอ้ยมันเป็นคืนอันนี้อีกแล้วเหรอคืนที่พวกผีมันมาทุกคนผมว่าวันนี้เราน่าจะยังไม่ได้สร้างบ้านเพราะว่าเราเคลียร์พื้นที่แล้วใช่ไหมต่อไปเราจะต้องทำการตัดไม้นะทุกคนนะเออเราต้องทำการตัดไม้ผมคิดว่าผมจะทำบ้านประมาณตรงนี้นะทุกคนนะนี่ใช้พื้นที่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็แถวๆนี้ก็อาจจะตกแต่งเพิ่มเติมนะทุกคนนะใช่ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองเอาต้นไม้มาวางดูแล้วกันนะทุกคนนะเพื่อเป็นให้มันเป็นธรรมชาตินะทุกคนผมมีหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้นะตอนนี้เราติดสถานะโจรนะทุกคนเออแล้วผมก็ได้นี่มาด้วยฮะ นี่เป็นตะขอตัวนี้เลยทุกคน ซึ่งผมบอกไว้เลยว่าดีมาก แล้วก็เห็นไหมที่มันขึ้นชาร์จอะทุกคนเวลาเรากดคลิกขวาใช้กับตัวอะไรสักตัวใช่ไหมคือมันตีแรงมากทุกคนผมบอกไว้เลย แล้วผมมีเยอะด้วยนะคือ นี่มีสองอันเลยทุกคนเพราะว่ามัน มันมาบุกผมไงผมก็เลยพยายามฆ่านะแต่ผมก็ตายไปเยอะเหมือนกัน นั่นแหละว่าแต่ผมมีต้นไม้ไหมไม่น่ามีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มไม้มาไว้ก่อนนะเนี่ย part หน้าน่าจะ ได้มาเริ่มสร้างนะทุกคนเพราะว่า ยังไม่มีไม้เลยทุกคนนี่เห็นไหม มีแถวนี้แต่ว่านอกนั้นยังไม่มีเลยโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไม้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ท่านผู้ชมก็อาจจะเห็นผมใช้ shader แปลกๆเยอะหน่อยนะทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังลอง shader นะทุกคนนะว่า shader ไหนมันพอที่จะ เข้ากับผมนะทุกคนนะเออแต่ตัวนี้ผมก็มองว่ามัน มันก็โอเคนะแต่ว่า มันยังไงอย่างนั้นเลยเออแต่ก็ก็ถือว่าพอได้นะทุกคนนะ shader ตัวนี้ โอเคได้ต้นไม้มาละ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองไปเร่งปลูกดูนะเพราะว่าผมจะปลูกให้รอบๆเนี่ย มันธรรมชาติด้วยแล้วก็มันจะค่อนข้างกินพื้นที่ผมก็มองว่าอย่างนั้นแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูก่อนฮะถ้าไม่ดีเราค่อยตัดตัดทิ้งเนาะ โอเคนี่เราก็มีนี่เยอะอยู่โอ้โหก็ได้จากพวกที่มันมาตีเราแหละทุกคนเออที่มันเสก skeleton มาเนี่ยผมก็ได้จากมันมาก็ถือว่าเยอะพอใช้ได้นะทุกคน นี่ถึงเราจะวางเป็นประตูแบบเนี้ยมันพังได้นะแต่ว่ามันพังบล็อกตัวนี้ไม่ได้เออ เราก็สามารถทำได้นะทุกคน แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมก็จะวางรั้วตรงนี้อ้อมอีกนะทุกคนนะเออบอกไว้เลยว่าผมจะวางอ้อมไว้เลยนะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวลองวางต้นไม้ดูตรงนี้สักประมาณตรงนี้โอเค เวลาผมวางไอ้ลาวามันจะไม่ไหม้ใช่ไหมมันจะไม่ไหม้ต้นไม้ใช่ไหมอันนี้ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเราลองลองดูก่อนก็แล้วกันนะทุกคนเออเราไม่รู้หรอกว่ามัน ได้หรือไม่ได้นะ โอเควางตรงนี้แล้วก็ ปลูกตึง โอเคประมาณนี้นะทุกคนนะให้มันดูเป็นธรรมชาตินะทุกคนนี่ประมาณนี้ ก็จะวางตึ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 งนี่วางวางเป็นรั้วอ้อมไว้เลยนะทุกคนนะผมก็ว่าน่ามันน่าจะดีนะแต่เดี๋ยวเราลองวางไปก่อนเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะโอเคหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะโอเคส่วนถ้าเราอยากสร้างอะไรเพิ่มเติมเนี่ยเราค่อยไปสร้างข้างนอกก็ได้นะทุกคนนะตรงนี้ข้างในนี่เดี๋ยวเราเอาเป็นบ้านเราก่อนนะเอาเป็นที่ซุกหัวนอนแล้วก็เป็นจุดที่เอาไว้ save ตัวเองนะมันจะป้องกันตัวที่มันวิ่งได้นะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวบินได้เนี่ยเราต้องรับมือเอานะทุกคนเพราะมันจะมีด้วยตัวที่มันบินได้อะมันจะข้ามมาหาเราได้นะผมก็เลยคิดว่าตัวบินอ่ะมันไม่ค่อยเยอะทุกคนแต่มันจะเยอะตัวพวกที่มันเดินอ่ะทุกคนเออพวกที่มันเดินที่มันวิ่งเร็วๆพวกนั้นมันจะเยอะนะ โอ้ว่าแต่กูหิวเดี๋ยวเป็นหนึ่งมีอาหารเปล่าวะเนี่ย โอ้ my god มีอยู่เนาะมีแต่ว่า ยังไม่ได้เผาสักอันเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรากินแอปเปิลก่อนก็ได้เนาะ พวกนี้ก็เอามาเผาไว้ก่อน เอ่อนี่โอเคกินแอปเปิลก่อนประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวขอมาเอาหินหน่อยละกันเนาะนี่ไงโอเคมีเพิ่มเติมอีก น่าจะพอนะผมคิดว่า โอเคไปไปวางรั้วรอบให้มัน หมดเลยนะทุกคน มันดูแคบนะแต่ว่า ผมว่าประมาณนี้น่าจะโอเคสำหรับบ้านนะสำหรับบ้านแล้วก็สร้างอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงผมว่าน่าน่าจะโอเคน่าจะพอดีประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะทุกคนเหลืออีกหนึ่งอัน เดี๋ยวเราคราฟเอาก็ได้ตรงนี้มีตัวคราฟอยู่ไม่ถึงอีกชิบหาย โอเค สะพานเรามันไม่เกะกะไปหน่อยมั้งเนาะคิดว่าไม่น่าจะเกะกะหรอก มา แล้วก็กระโดดไม่ถึง โอเควางไว้ตรงนี้ปึ๊บโอเคประมาณนี้ แล้วก็เราค่อยติดไฟ ตรงมุมเอานะทุกคนรู้สึกว่า มันจะค่ำเหรอหรือมันหรือหมอกลงวะเนี่ยไม่รู้นะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมอกหรือว่าอะไรละ โอเคเดี๋ยวมาเอาใบไม้ตรงนี้ฮะ ไม่ใช่ใบไม้ดิต้นไม้โอเคเดี๋ยวเราเอาไปปลูกเพิ่มนะ ไปปลูกแบบตรงมุมนะทุกคนนะเออเพิ่มความ ดูเป็นธรรมชาติขึ้นมานิดนึงนะทุกคนชิบหายมันมาเดี๋ยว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  โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอวะมันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอวะ มันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอวะ มันขึ้นมาแบบนี้เลยเหรอวะเห็นไหมถ้าผมใช้ตัวนี้มันจะแรงมากเดี๋ยวแป๊บนึงผมผมต้องผมต้องปิดที่ไว้วะ เชี่ยมึงมาโอ้โห มึงคิดจะมามึงก็มาเลยเหรอกูนอนได้ไหมเนี่ยชิบหายละ นอนไม่ได้ฮะ เนี่ยฮะที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้ มันแรงนะตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเปิดไปดูดิ เอ่อ มีใครมาไหมแต่ว่าเสียงเพลงมันยังอยู่นะ เออเดี๋ยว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  โอ้โหนี่ไงมาแล้วฮะตัวบินมาละ ตัวบินมาละนี่ไงมาละมาละ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอ้โหชิบหายเอ้ย มึงก็มาตอนนี้เนาะนอนไม่ได้ด้วยนะประเด็นเราต้องฆ่าทุกคน ไม่ฆ่าเราก็ต้องรอตอนเช้าเว้ยไม่งั้นเรานอนไม่ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย โอเค นี่เอาทุยทำอะไรมันไม่ได้หรอวะโอเคงั้นกูปิดไปก่อนแล้วกันโอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป ไปลุยกับมันก่อนแล้วกัน <laughs> เออมันต้องใช้เวลาในการลุยพอสมควรเลยทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคนนะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม